안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ quest นะคะของ โคมไฟกันแล้วนะคนเป็นน่าจะเป็น quest กิจกรรมเนาะ Lantern Rite พิธีกรรมโคมไฟ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก่อนเข้า quest นะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้านะพูดชื่อตัวละครออกเสียงภาษาไทยตัวไหนผิด หรือว่าชื่อเมืองอะไรผิดนะคะ ก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันที่ quest กันดีกว่านะคะ อันนี้เป็น quest ระดับตำนานกันอีกแล้วนะคะ กับแสงมาจากไหนกันนะ Lantern Rite 1 นะคะ ค่ำคืนของเดือนที่พระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกของทุกปีนั้น คือเทศกาล Lantern Rite ของหลี่เย่ โดยผู้คนจะทำการปล่อยโคมเซลนะคะ และโคมของมิเซลขึ้นบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งในโคมของเซลนั้นจะติดหินที่สามารถลอยได้ตามธรรมชาติ โอ้โห และติดกระดาษที่เขียนความปรารถนาหรือภาพวาดเพื่อขอพรไว้อยู่ ด้วยความหวังที่ว่าเหล่าผู้ที่เคยปกป้องหลี่เย่จะสามารถตามรอยโคมเพื่อกลับไปยังบ้านเกิด และอยู่ด้วยพร้อมหน้ากันอีกครั้ง คุณและไพมอลได้มาถึงที่หลี่เย่ในช่วงเทศกาลพอดี และกำลังจะเตรียมตัวร่วมฉลองกับเทศกาลนี้อ๋อ ไม่ใช่ว่าดูตั้งนานแล้วหรอคะอ้าวอยู่ใกล้ๆนี่เองพูดกับอาเจ๊อีกแล้ว
곧 해등절이네.
Lantern Rite ใกล้เข้ามาแล้ว ปีนี้จะแต่งโรงแรมสักหน่อยดีไหม
모르니?
คุณไม่รู้หรอคืนพระจันทร์เต็มดวงคืนแรกในเดือนแรกของทุกปี จะเป็นเทศกาลของ Lantern Rite ของหลี่เย่ไงล่ะ
영웅을 기리기 위한 날로
มันคือเทศกาลที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงเหล่าวีรบุรุษของหลี่เย่ ผู้คนปล่อยโคมเซลแล้วก็โคมของมิเซลนะคะ ขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามค่ำคืน
그 등불엔
ความหมายของโคมนั้นคือคำอธิษฐานและถูกส่งต่อผ่านทางเปลวไฟ ความดีงามจากไม่อดไหม้ ซึ่งพวกเราเชื่อว่าโคมที่แสงสว่างไสวเหนือทะเลยามค่ำคืนนั้น จะนำทางวิญญาณของเหล่าวีรชนในอดีตกลับมายังบ้านเกิดนะคะ
되게 성대한
ว้าว ฟังดูแล้วนะ เป็นเทศกาลที่อลังการงานสร้างเลยนะเนี่ย
맛있는 게
ไม่แน่อาจจะมีของอร่อยๆเพียบเลยก็ได้
여행자
อาจุมะ เธอเข้าใจความหมายของฉันไหม
해등절에 참가하려고?
พวกคุณอยากจะเข้าร่วมเทศกาลนี้หรอ
마침 잘 됐네. 해등절 다 일 전
งั้นก็พอดีเลย
한동안
ช่วงเวลานี้ก่อนที่จะถึงคืนของเทศกาลโคมไฟ
분위기 일 거야.
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเทศกาลแล้วนะ
이 기간에 사람들 은 평 안하길 빌고 액운을 제 거해.
ในช่วงเวลานี้ จะอธิ
리얼 말 론 이걸 옛 것 을 보 내고 새 것 을 맞 는다 라고 하 지.
ษฐานเพื่อขอความสงบสุขและขจัดความชั่วร้ายได้ ถ้าใช้คำพูดของชาวหลีเย่ก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ๋อเหรอ
참가하고 싶은 거라 면 지 금 가도
ถ้าคุณอยากจะไปร่วมแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ
늦지 는 않을 거야. 그리고
แล้วก็
괜찮다면
ถ้าได้แล้วก็พวกคุณอยาก
수한테 한번 같이 가자고 해보는 게 어때?
จะให้ลอง เซลไปด้วยมั้งนะ
우리랑은 친한 사이가 아니라 물어보기 좀 그래.
เขาไม่ได้สนิทกับพวกเรา ฉันก็เลยไม่กล้าจะชวนเขาน่ะแต่ดูเหมือนว่าพวกคุณจะคุ้นเคยกับเขาดีแต่อารมณ์ของเขาตอนนี้
그래 도 너희 는 많이 친해진 것 같던데. 차라리 그래. 요 며 칠은 안 건드리는 게 좋을
ถ้าไปกวนเขาช่วงนี้มันก็คงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นั่นแหละ
그렇구나.
งั้นเหรอ ไม่เป็นไร
괜찮 아. 그냥 해본 말이니 까.
ฉันก็แค่พูดไปเท่านั้นแหละยังไงพวกคุณก็รีบไปที่ท่าเรือกันเถอะ
너흰 빨 리 리우항으로 가봐. 너무 늦으면 사람들이 바글바 글해서 구 경하기 힘들 거야.
ถ้าเกิดไปช้าแล้วก็ คนเต็มแน่นเมืองไม่รู้ด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงลำบากแน่นอน
어서 가봐. 해등절 재밌게 즐기렴.
รีบไปเถอะสุขสันต์วัน Lantern Rite นะ มาแล้วนะคะเป็นกิจกรรม เราต้องไปที่ท่าเรือนะคะทุกคน เพื่อที่จะไปดูพิธีกรรมนั่นเอง ซื้อดอกไม้ก่อนนะ นี่เราต้องวาร์ปมาตรงนี้นะทุกคน แล้วแบบ feel แบบ อุ๊ย กำลังเดินมาเมืองหลี่เย่อะไรแบบนี้ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาตอนกลางคืนจะดีกว่าไหมเนี่ย
젊은이, 미안하지만
ขอถามตรงๆเลยนะ เจ้าตัวน้อยๆที่ลอยอยู่ข้างเธอนั่นน่ะ
작은 녀석 은
ขายเท่าไหร่น่ะ คุณจ่ายราคาที่ฉันคิดไว้ไม่ไหวหรอก
그 이상한 대답은 뭐 야?
ฟังดูแปลกๆแฮะ
사실
จริงๆ ฉันก็ยังสงสัยอยู่ว่า
날 얼마로 생각하고 있는지 궁금하 긴 하.
เธอคิดราคาไว้เท่าไหร่
그냥
ช่างเถอะถือว่าเธอพูดว่าเท่าไหร่ก็ไม่ขายก็แล้วกันเลย
억만 뭐라 를 줘도 안 팔 겠다는 뜻으로 받아 드릴게.
<laughs> 요 즘 주 머니 사정이 여 의치 않아 서 못 사겠군.
<laughs> ช่วงนี้เงินหมุนไม่ทันเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ไหวหรอก
신기한 보 물을 파 는 것도 아니 고
ยังไงฉันก็เป็นแค่นักธุรกิจธรรมดาไม่ซื้อขายสมบัติแปลกๆหรอกนะ
그저 평범 한 상 인일 뿐 이 니.
말투가 엄청 수상 한데.
ฟังน้ำเสียงแล้วน่าสงสัยจังนะ
그런 말 마.
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
꼬마 야,
ว่าไงเอาลูกอมไหม
사탕 하나 줄까?
อาจุมา
이 사람 좋은 사람 같아.
ฉันว่าเขาคนนี้น่าเชื่อถือได้นะ สมกับเป็นไพมอนจริงๆ
참, 너희도 해등절 때문 에 이월항에 온 거지?
จริงสิพวกเธอมาที่หลี่เย่นี่ก็เพราะงานเทศกาลโคมไฟใช่ไหม
올해는 20년 만에 가장 큰 불 석으로
โคมไฟของ ปีนี้คุ้มค่าที่จะได้เห็นกับตามากๆเลยนะ
등을 띄운다고 하니 기대 해도 좋을 걸?
ได้ข่าวว่าหินน่ะที่เอามาทำให้โคมยักษ์นั้นลอยขึ้นฟ้าน่ะใหญ่ที่สุดในรอบ 20 ปีเชียวนะ
상상도 못할 만 큼 크 다고 하던 데
ใหญ่ขนาดที่ทำให้คนต้องคิดว่า
신화 속 구름 위를 떠다니는 성이 진짜 있다 면
ถ้าเกิดว่ามีเมืองของเทพเจ้าลอยอยู่บนฟ้านั้นจริงแล้วก็
그 밑에 비슷한 크기의 부석을 매 달아 놓은 걸 거야.
ข้างล่างคงมีที่ใหญ่พอๆกันนั่นแหละ
왠지 대단할 것 같 아.
ฟังดูสุดยอดไปเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> 기회 되면 또 보자고.
เจอกันอีกทีถ้ามีโชคชะตายินดีต้อนรับพวกเธอเข้าสู่หลี่เย่นะ
리 월항에 온 걸 환 영해. 이 말이 리월항을 대표할 순 없지 만
คำพูดนี้คงแทนทั้งท่าเรือหลี่เย่ไม่ได้
우리 가 게는 언제나 너희를 환영한다 고.
แต่ร้านน้อยๆของฉันก็ยินดีที่จะรับพวกเธอนะ
우와, 노점이 엄청 많 아.
ว้าว ราคาแผงลอยเต็มไปหมดเลย
편안하게 한다니까.
อุ้ยดูสิทุกคนมันใกล้เข้ากันดีเป๊ะเลย
여기도 있고 저 기도 있고.
ทางนี้ทางนี้ โอ้โห ทำไมเวลามันเหมาะเจาะอย่างนี้ล่ะเนี่ย ไหนคนนี้ขายอะไร ขาย artifact โอ้ทำหมดสองโค
이런 역사가 넘치는 느낌은 마음을 편안하게 한다니까. 있잖아, 창아가 아까
เมื่อกี้ฉันจะเอาตุ๊กตาไปบริจาคแล้วนะ
꿈에서
เมื่อคืนหนูฝันว่าตุ๊กตานั้นบอกว่าจะลอยขึ้นบนฟ้า เพื่อดูรอบๆ หนูเลยเอาไปบริจาคให้พี่สาวที่อยู่ตรงโคม
이제
ใหญ่ตรงนั้น
곧 이루어지겠지?
เดี๋ยวมันจะสมหวังแล้วล่ะ จริงไหม
창아 잘했지?
อาจจะทำสิ่งที่ดีใช่ไหม
모두의 소원을 이뤄주는 날 이잖 아.
เทศกาลพิธีโคมมีไว้เพื่อทำคำอธิษฐานของผู้คนให้เป็นจริงใช่ไหมล่ะ อ๋อเหรอ ไหนอะโคมใหญ่อยู่ไหนอะ ตอนนี้เหรอ มาดามปิง มีสมบัติ
올해 명소득
การสร้างโคมในปีนี้เพื่อระลึกถึงราชันสวรรค์เคลื่อนไงล่ะ คนโชว์พลังอย่างท่านน่าจะดีใจละมั้ง <laughs> หวังว่า
사슴 뿔 을 좀 크게 만들었 으면 좋겠구 나.
พวกเขาจะ ทำเขา
그 성이 가장 자랑 스러워 하던 게 머리 위 의 뿔 이었 으니까.
กวาง นั้นให้ใหญ่หน่อยนะ เพราะบนเขานั้นน่ะเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของเซียนตนนั้น
그의 뿔은
อ๋อ
암왕제군의 바위 힘 의 정수를 흡수해
ว่ากันว่า เขาของท่านนั้นได้
가장 단단 했었 다고 하네.
ซึมซับแก่นแท้จากพลังแห่งหลอดแห่งหิน และเคยเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในหลีเย่
하지만
แต่ว่าใน
그 결 전 때 산이 무너 져 내 리 자
ศึกตัดสินครั้งนั้น ท่านทุ่มเทพลังทั้งหมดออกไป
그 는 산 아랫 마을에 피해 가 가 지 않도록
มากมายพอที่จะพลิกภูเขาได้ แต่เพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์ลามไปถึงหมู่บ้าน
친구 에게 자신의 뿔을 자르라 했 지.
ตรงเชิงเขา ท่านจึงยอมให้เพื่อนตัดเขากวางของเขาออก
그는 피가 흐르는 뿔을 지지대로 삼 아
ท่านใช้เขา ที่เปียกโชกไปด้วยเลือดนั้น
산 전체 를 지탱 했고
เป็นตัวค้ำไม่ให้ภูเขาทั้งสองลูกล้ม
마지 막 피 한 방울 이 마를 때까지 싸웠 어.
และ ตัวเขาเองก็สู้ต่อไปจนเลือดหยดสุดท้าย
그가 지탱했 던 저 형상 은
ในทุกวันภูเขาที่ท่านได้พยุงเอาไว้นั้น
오늘 날까지 도 우 뚝 솟 아 있 고
ก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่อย่างนั้น
그 가 사토록 흘린 피 를 모아 서
และเลือดที่เขาหลั่งระหว่างการต่อสู้เอาเป็นเอาตายนั้น
벽 수건 이 되었지.
ก็ไหลรวมกันจนเป็นแม่น้ำ
<laughs>
เธอคงไม่เชื่อฉันก็ไม่ว่าหรอกนะ
내 말을 믿을지 모르겠 지만
แค่มีคนที่ยอมรับฟังเรื่องเก่าแก่
이 오래 된 이야 기를 들어 주는 사 람이 있다는 건 대 등절 도 그 오랜 친구 들이
พวกนี้ก็ทำให้ฉันพอใจมากแล้วล่ะ การที่เทศกาล โคมไฟยังคงอยู่เพื่อไม่ให้
외로 워해서 존재 하는 게 아닐까?
สลายเก่าเหล่านี้ต้องเหงาด้วยล่ะนะ
잘 가렴.
ขอให้โชคดี
불 꽃이 대대로 전해 지고
คำอธิษฐานจะถูกส่งผ่านเปลวไฟ
미 덕이
ความดีงามจักไม่มอดไหม้
끊이 질 않 길.
นี่เปิดได้ไหมคะ เปิดไม่ได้หรอ โดย เขากว้างหรอ ใครอีกแล้วล่ะเนี่ย ชีวิต โอ้ยดูสิ โอ้ยตอนกลางคืนสวยจังทุกคน สวยมาก โอ้ my god สวยอะไรขนาดนั้นน่ะ
저기 봐!
อาจุมาเธอดูสิ
떠서
หินก้อนนั้นลอยอยู่บนฟ้า เอ๊ะ ขนาดเชือกที่ล่ามอยู่ยังยืดตึงเลย
쇠사슬로 묶어두지 않는다면 어디로 날아갈까?
ถ้าเกิดไม่มีเชือก ล่ามไว้แล้วก็ มันจะบินไปถึงไหนกันนะ
저게 바로
นี่ คือหินที่เอามาใช้
부유석이야.
ทำโคมยังไงล่ะ
명소시장 전체가 저 돌을 중심으로 배치돼 있지.
ส่วนพื้นที่ทั้งหมดของตลาดนัดหลีเย่ก็ถูกสร้างขึ้นล้อมรอบมันไว้
넌 누구?
อะเธอคือ
난 강주야.
ฉันคือ
명소등의 건설 진척 통계를 담당하고 있어.
เมื่อเร็วๆ นี้เป็นผู้รับผิดชอบการดูแลความคืบหน้าของการก่อสร้างของโคม
보아하니 리월에서 해등절을 보는 게
พวกเธอเองก็คงมา ดูเทศกาลโคมไฟที่หลีเย่ครั้งแรกใช่ไหมล่ะ
처음이구나.
맞아.
ใช่ แล้ว
어떻게 알았어?
รู้ได้ยังไงน่ะ
작년엔 이상한 마스코트를 달고 다니는 여행자를 못 본 것 같거든.
ฉัน จำไม่เห็นได้ว่าปีที่แล้วมีนักเดินทางที่พกมาสคอตแปลกๆมาด้วย สรุปแล้วโคมไฟที่ว่าคือ
해등절 때 사람들이 손에 들고 날리는 작은 등불은 소등이고
ในเทศกาล โคมเล็กๆที่มีผู้คนปล่อยเรียกว่าโคมของเซลล์ ส่วน โคมยักษ์ที่ผู้คน
모든 리월 사람들이 함께 만드는 거대한 등불이
หลีเย่ รวมตัวกันสร้างขึ้นนั้นเป็นโคมเซลล์อีกอย่างหนึ่ง
바로 명소 시장의 노점은 리월 상인들이 1년에 한 번 돈을 위해서가 아닌 오직 명소등에 필요한 자재를 조달하기 위해 열리지.
ราคาแผงลอยในตลาด ร้านค้าในแผงลอยในตลาด นัด เซลล์นั้น คือเหล่านักธุรกิจต่างทั่วทุกหนแห่งในหลีเย่ที่มารวมตัวกันปีละครั้ง โดยไม่ได้คำนึงถึงหาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเอง แต่มาเปิดร้านเพียงเพื่อรวบรวมเงินทุนสำหรับการซื้อวัตถุดิบเพื่อทำโคมไฟยักษ์นะคะ
그 명소시장엔
ที่ตลาดนัดเซลล์มีของอร่อยๆให้กินไหมนะ
맛있는 것도 많겠네.
당연하지.
แน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้ว
내 생각에 해등절은 리월의 별미를 맛볼 수 있는 최고의 명절이야.
แต่ถ้าจะให้ฉันพูด แล้วก็เทศกาลของ Lantern Rite น่ะ เป็นเทศกาลที่เหมาะกับที่จะเที่ยวชิมของอร่อยของหลีเย่ที่สุดแล้วนะ ไปให้เองทุกคน
해등절은 리월에서 가장 성대한 명절이잖아.
นี่คือเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีของเมืองหลีเย่ ถ้าเกิด สามารถ
여기서 제대로 솜씨 한번 발휘하면
แสดงฝีมือของ ร้านตัวเองให้ทุกคนได้ชิมระหว่างเทศกาลแล้วก็แบบนั้นก็จะได้รับชื่อเสียงอย่างแน่นอน
입소문 타는 건 시간 문제거든. 그러니까 돈은 안 되더라도
เพราะงั้นถึงแม้จะไม่
다들 젖먹던 힘을 다해 해등절에서 솜씨를 뽐내는 거지.
ทำ เพื่อเงินนะคะ แต่ นักธุรกิจทั้งหลาย ต่างก็มีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะต่อสู้เพื่อแสดงฝีมือในเทศกาลโคมไฟล่ะนะ
리월 사람들은 여러모로 참 대단해.
พิจารณาจากหลายๆด้านแล้วคนหลีเย่นี่สุดยอดไปเลยนะ
더 궁금한 게 있으면 해등절 책임자인 망아 씨를 찾아가 봐.
ถ้าเธอ ต้องการความช่วยเหลือแล้ว ก็ไปหาคุณเนได้เลยนะ เธอเป็นคนรับผิดชอบจัดการเทศกาลน่ะ
보통 명소시장 근처에 있으니까
ปกติแล้วเธอจะอยู่แถวๆบริเวณใกล้ๆตลาดนัดเซลล์
무슨 일 있으면 그녀에게 물어보면 돼.
ถ้าเธอมีคำถามอะไรก็ไปถามเธอได้นะ
<laughs> 어느 가게 음식이 제일 맛있는지도 알고 있을까?
เธอจะรู้ไหมนะว่าร้านขายของที่อร่อยที่สุด
물론이지.
แน่นอนอยู่แล้ว
해등절과 관련된 모든 일은 망아 씨가 다 꿰고 있다고.
เรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับ เทศกาลน่ะ คุณ หวิงยารู้ดีที่นั่นแหละ
알았어. 빨리 명소시장에 가서 망아 씨를 찾아보자.
รับ ทราบอาจุมาเรารีบไปหาคุณหวินยางที่ตลาดนัดกันเถอะ
그런 다음
แล้วจากนั้นก็ไปกินของ
제일 맛있는 가게로 가서 배터지게 먹는 거야.
อร่อยให้พุงกามไปเลย โอ้ ชีวิต อันนี้ไง เจอแล้ว มันอีนางทำน้ำหอมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่คนละคน
안녕? 무슨 일 있어?
ผู้ประสานงานนะคะ สวัสดีมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
보 아하니
ดูเหมือนพวกเธอไม่น่าจะใช่คนหลี่เย่ใช่ไหม
이용할 사 람은 아닌 것 같은데 여행 자니? 명소시 장에 놀 러 온 걸 환영해.
นักเดินทางงั้นหรอ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดนัดหลี่เย่ไม่ใช่ตลาดนัดเซียวนะ คุณคือผู้ดูแลเทศกาลงั้นหรอ
책임자 까진 아 니야.
ผู้ดูแล
해등절 은 리월 모두의 명절인데
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เทศกาลเป็นเทศกาลของทั้งหลี่เย่
누 가 책임 지고 말 고 할 게 어 디 있겠 어.
ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งที่จะมาดูแลง่ายๆหรอกนะ
난 그냥 자질구레한 일 들 관 리하면 서 더 신나 는 해등 절을 위해 일 조할 뿐 이야.
ฉันก็แค่รับผิดชอบดูแลบางส่วนเท่านั้นแหละ ทำให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนที่มาร่วมงานในช่วงเวลาเทศกาลจะได้มีความสุขนะคะ ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามหน่อย
명소시장에서
พวกเราอยากถามหน่อยว่าร้านไหนในร้านค้าตลาดเซลล์ที่มีของอร่อยที่สุดขาย
어느 노점이 제일 맛있는지 물어보고 싶어.
<laughs> เราก็พยักหน้านะคะ
제일 맛있는 노점?
ของอร่อยที่สุด
다 들 특색이 있어서 나도 딱 잘라 말할 순 없 어.
แต่ละที่ก็มีจุดเด่นเป็นของตัวเองฉันก็เลยบอกไม่ได้หรอกนะแต่ฉันว่าจะบอกให้
하지만 가 장 인기 있는 맛 집은 바 로 의연 씨네 노 점이야.
ว่าตอนนี้น่ะแผงขายอาหารของนี่กำลังได้รับความนิยมสุดๆไปเลย
그쪽에 사람이 더 몰리 면 추 남군에게 질 서 정리 좀 부탁해 야겠어.
ถ้าเกิดที่นั่นมีคนเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ฉันคงจะ ขอไปทางของที่ให้มาช่วยดูแลความเป็นระเบียบหน่อยละมั้ง
갈 거면 빨리 가봐. 그래도 아직은 거리 가 한심 한 편 이야.
ถ้าพวกเธอจะไปอาศัยจังหวะนี้ที่คนยังไม่เต็มถนนรีบไปเถอะ
참, 의연 씨 네 가는 거면
จริงสิ ถ้าพวกเธอไปถึงที่แล้วก็รบกวนแนะนำเอกสารพวกนี้ให้เขาทีสิ
가 는 김에 이 서류 좀 전해 줄래? 이 건 우리 총무 부에서 작년 해 등절 통 계를 토대로 가게들 에게 주는 영업 제안서 같 은 거야.
นี่คือข้อมูลที่รวบรวมในเทศกาลโคมไฟของปีที่แล้ว ซึ่งจะมีคำแนะนำ
이왕 가는 길이니 까 나 좀 도와줘.
ให้แก่ร้านค้าทั้งหลาย ในเมือง ในเมื่อพวกเธอไปที่นั่นยังไงก็ช่วยฉันทีนะใช้อีกละ
대 신 돌아오면 작은 선물을 줄게.
กลับมาเมื่อไหร่ฉันจะมีของตอบแทนเล็กๆน้อยๆเตรียมไว้ให้ ใช้ตลอด NPC เกมนี้ เนี่ยนี่ไงร้านนี้ อ๋อร้านปลาแห้งเมื่อกี้เหรอ จริงด้วย
일손이 이렇게 모자랄 줄 알았 으면 사 람을 더 데 리고 나오는 건데.
เหมือนจะไม่ทันซะแล้ว รู้อย่างนี้หาคนมาช่วยหน่อยก็ดี
여기 맛있는 게 뭐야?
ที่นี่มีของอร่อยๆบ้าง
손님이신가요?
อ่ะลูกค้าเหรอ
여 기 이 메뉴 판에 적혀 있는 것도 되 고 먹고 싶 은 거 말씀하 셔도 다 해 드립니 다.
ทางนี้ทางนี้อะไรที่อยู่ในเมนูก็สั่งได้แหละ อยากกินอะไรก็สั่งได้เลย ฉันทำได้หมดดิ
그럼
ว้าวงั้นฉันเอา แต่ว่าถึงจะบอกว่าเป็นแผงขายอาหาร แต่มีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
그럼요. 전 못하는 요 리가 없 거든요.
แน่นอนอาหารของฉันน่ะ
자, 빨리 주문 하세요.
อาหารอะไรฉันก็ทำได้ทั้งนั้น สั่งมาเถอะ นี่คือเอกสารที่คุณเวนย่าฝากมาให้ มาอีกแล้วมาได้ทุกปีเลยนะ
음식이나 뇌 다른 수단은 필요 없 다 는 데 도
แนะนำการจัดการบ้าบออะไรกัน
제안 인가 뭔가를 보 낸다 니까요.
นอกจากเรื่องรสชาติอาหารน่ะ อย่างอื่นไม่จำเป็นหรอก
에휴, 일단 주세요.
มามา เอาเอกสารนั้นมาให้ฉันเถอะ
나중 에 불쏘시 기로나 쓰죠 뭐.
กำลังจะอยากได้เชื้อเพลิงอยู่พอดี
빨리 주문하세요. 식사하 러 온 거 맞으시 죠?
<laughs> อยากมาเผา รีบสั่งอาหารเถอะ พวกเธอมาหาอะไรกินกันไม่ใช่หรือไง
맛있는
ของอร่อยเยอะแยะขนาดนี้ก็ไม่เลวนะมันก็น่ากิน
싶고 저것도 먹 고 싶. 에?
เอ๊ะ
흘보어 구이?
ปลาไทเกอร์ย่าง
동작 씨가 좋아하던 음식 같은데?
จำได้ว่าเป็นอาหารที่คุณเนเน่ชอบมากที่สุดใช่ไหมล่ะ อ๋อ ปลาเนี่ยเหรอ
<laughs> 대중절은 영웅을 기념하는 명절이니까
ในเมื่อ เทศกาลนี้เป็นที่หน่วยเพื่อระลึกของเราเรียรุงั้นเราก็สั่งเมนูแบบนี้ละกัน
우리도 이 음식을 먹으면서 그를 기려볼까?
ใช้วิธีในการระลึกถึงเขากันเถอะ เท่าที่ดูเธอก็แค่อยากกินเท่านั้นเอง
한 번에 저희 간판 요리를 시키시다니
รส นิยมดีไม่เลวนะเจ้าตัวเล็ก
좀 드실 줄 아는군요.
สั่งครั้งแรกก็เรียกถูกเมนูเด็ดที่สุดของร้านซะแล้ว
그럼 잠시만 기다려주세요.
งั้นก็เธอก็รอแป๊บ นึงนะอีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
만들어 드릴게요. 자, 주문하신 흘호구이 나왔습니다.
ปิ้งปลาหนึ่ง ลองชิมรสชาติเป็นยังไงบ้าง
엄청 맛있어.
อร่อย ไอมอนที่ถนัดเรื่องกินจังเลยนะ
당근이
แน่นอนอยู่แล้ว
난 너의 훌륭한 가이드니까.
ก็ฉันเป็นผู้ชี้นำทางชั้นยอดของเธอนี่นะ
<laughs> 그럼 천천히 드세요.
<laughs> งั้นก็ ค่อยๆกินไป
저는 다음 손님을 받으러 가볼게요.
ฉันก็ ขอตัวไปรับลูกค้าคนอื่นก่อนแล้วนะ
더 드시고 싶으면
โอ้ได้เป็นหม้อแบบนี้เลยเหรอ
말하세요. 언제든 환영입니다.
ถ้ายังอยากกินอะไรอีกแล้วก็มาสั่งได้เลยนะ ฉันพร้อมเสมอ โอเคนะคะ เราไปรายงานให้นางคนนี้รู้ นี่ไง ให้ทุกคนเห็นไวรัลที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ที่มีพญานาคสู้กับพระนะคะ <laughs> ไอ้วงแหวนนี่
너희 왔구나. 어때? 의연 씨 요리 솜씨 괜찮지?
กลับมากันแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง อาหารของนี้รสชาติไม่เลวใช่ไหม
꿀맛이었어.
อร่อยมากเลย เขาบอกว่าไม่สนใจเอกสารนั้นหรอกนะ
그래? 작년에도 그렇게 말했어.
งั้นเหรอปีที่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้
우리 제안대로 광고하면 매출이 더 오를 텐데.
ถ้าเกิด เขา ยอม โฆษณาตามที่พวกเราแนะนำแล้วก็กิจการของเขาก็น่าจะดีขึ้นแท้ๆช่าง
됐어. 신경 쓰지 마.
เถอะอย่าไปสนใจเรื่องของพวกนั้นเลย
자, 전에 약속한 선물이야.
มา
이 소등을 너희에게 줄게.
ของขวัญที่เคย บอกไว้ว่ารับโคมเสืออ๋อรับเงินเสือ
진짜 예쁘다.
ว้ายสวยจัง มันทำขึ้นมายังไงกัน
이건 어떻게 만든 거야?
นะ
제작 방법은 나도 설명하긴 어려워.
ฉันให้อธิบายทั้งวันพวกเธอก็คงไม่เข้าใจหรอก หน่อย
소등에 관심 있다면 저기 가서 경명 씨에게 물어봐.
ถ้าเกิดพวกเธอสนใจในโคมเสือแล้วก็ลองไปถามที่อยู่ข้างๆนี้ดูก็ได้
소등과 명소등 관련 사항을 담당하고 있거든.
เขาเป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับโคมไฟน่ะ
그 엄청 큰 등불도 그 사람이 담당하는 거야?
โคมที่ใหญ่ที่สุดอันนั้น เขาเป็นคนรับผิดชอบงั้นเหรอ
응,
ใช่เขาน่าจะอยู่
바로 이 주변에 있을 테니 찾기 쉬울 거야.
ไม่ไกลนักหรอก น่าจะหาได้ไม่ยาก
아이, 소한테 직접 만든 소등을 주면 기분이 좀 나아질 텐데.
ถ้าเกิด สามารถทำโคมไฟที่ขึ้นมาด้วย มือของตัวเองและนำไปให้เซลล์ได้แล้วก็บางทีอาจจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นมาบ้างก็ได้นะ
빨리 그 경명이란 사람한테 가서 물어보자.
พวกเราที่ไปถามคุณจริงกันเถอะ โอเค เอ้ยอุ้ยสองคนนี้ฟังตุยมาอะไรกันคะสองคนนี้ หน่อย นี่
이 속도면
ด้วย
충분하겠군.
ความเร็วประมาณนี้ก็น่าจะพอละมั้ง สมมติเราทำโคมไฟเซลล์หน่อยสิ
소등의 제작 방법?
วิทยาโคมไฟเซลล์เหรอ
아,
ดูแล้วพวกเธอคงไม่ใช่คนพื้นที่
보아하니 비 올 사람은 아닌 것 같군.
สินะ อยากจะลองทำโคม ไฟเซลล์ด้วยตัวเองดูงั้นเหรอ
직접 소등을 만들어 보려고. 문제 없지.
ก็มีปัญหาอะไรรูปแบบของ
소등은 여러 가지 모양이 있어.
โคมน่ะมีหลายแบบเลยนะ
아, 일단 가장 간단한 걸로 가르쳐 줄게.
ฉันเลือก 2อัน ที่ง่ายที่สุดให้กับพวกเธอแล้วกัน
여기 재료가 좀 남았어.
ฉันมีวัตถุสำหรับทำอยู่พอดีเลย
아, 잠 깐. 이건 아직 손봐야 될 것이 있으니 까.
รอเดี๋ยวนะ ต้องเตรียมของพวกนี้สักหน่อย
우 선 이걸로 해 보자.
พวกเธอลองใช้พวกนี้ดูละกัน อ๋อ นี่ของ drop บอสนะทุกคนเนี่ย ถ้าใครตีกับ monster ก็จะได้มา อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นได้จาก พืชนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เอาใครมาสร้างดีละเนี่ย ทีนี้ต้องเอานางกรุงยูมาสร้าง แล้วไงต่ออ่ะ
머리가
ปวดหัว ทำไมซับซ้อนอย่างนี้ เธอจำได้ไหม
이렇게 복잡 해.
ก็ง่ายนะคะ แค่กดทำอย่างเดียวเอง
넌 알겠어?
ก็พอได้
처음엔 복잡하지 만
แรกๆก็งงอย่างนี้แหละพอนานๆไปเดี๋ยวก็คล่องเองแหละ
하다 보 면 손에 익 을 거야. 너희처럼 소등을 만드는 법을 배 우려는 사람도
คนที่อยากจะเรียนทำโคมเซลล์อย่างเธอน่ะ
이 제 많지 않아.
เดี๋ยวนี้มีไม่มากนักหรอกนะ
저 엄청 큰 명소 등도 이 렇게 만 드는 거야?
โคมอันใหญ่ๆนั้นก็ทำอย่างนี้เหมือนกันงั้นหรอ
저거? 저것도
อันนั้นหรอ
그렇다고 할 수 있지.
อันนั้นก็ไม่ผิดที่จะบอกว่าใช้วิธีเดียวกันขึ้นมาหรอกนะ
하지 만 어느 한 명이 만든 게 아니라 리 올 사 람 모두가 함께 만 든 거란다.
แต่ไม่ใช่คนคนเดียวทำขึ้นมา แต่เป็นคนทั้งหลี่เย่ช่วยกันทำขึ้นมาน่ะ
리월 사람 모두 가 함 께?
คนหลี่เย่ทั้งเมืองช่วยกันทำขึ้นมา
명소시장에 있는 노 점들이
เธอน่าจะพอได้ยิน
바 로 이 명소등을 건설 하기 위해 차려졌다 는 거
มาบ้างใช่ไหมว่าร้านค้าแผงลอยทั้งหลายในงานน่ะ
너도 들어 봤지?
เปิดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการสร้างโคม
와,
ว้าวโคมใหญ่
명소 등 이 그렇 게 만 들어지 는 거구 나.
สร้างขึ้นมาอย่างนั้นเองเหรอเนี่ย
이것도 해등절의 전통 이야.
นี่คือประเพณีของ
대부분 비용은 총무부에 서 지출하지 만
งานเทศกาลหลี่เย่ยังไงล่ะ
재료와 기타 물품은 모두 주민들이 기증해 주 거든.
แม้ว่าเงินทุกส่วนของ ส่วนใหญ่จะมาจากฝ่ายกิจการทั่วไป แต่วัตถุและสิ่งอื่นๆน่ะ ต่างก็มาจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวเมืองทั้งนั้นแหละ
아, 그래서 아 까도 꼬 마가 자 기 인형을 기증 했다고 했구 나.
เด็กผู้หญิงในตอนนั้น ดูเหมือนว่าเธอเองก็บริจาคตุ๊กตาของเธอด้วยเหมือนกันนี่นะ
근데
ตุ๊กตาก็สามารถนำไปสร้างโคมยักษ์ได้ด้วยงั้นเหรอ
인형 도 명 소등을 건 설하는 데 쓸 수 있어?
그건
ก็
해등 절은 큰 명절이니까
ในเมื่อ พิธีโคมไฟเป็น
주 민들이 그렇게나마 명소 등 건 설에 참 여하고 싶다면 야.
เทศกาลที่ใหญ่มาก ถ้าต้องการให้ชาวเมืองทั้งหลายร่วมกันสร้างโคมยักษ์แล้วก็
뭘 기증하 든
ไม่ว่าจะบริจาคอะไรก็ถือว่าเป็นน้ำใจทั้งนั้น
성의 표시라고 생각하 고 감사히 받고 있어.
ปกติแล้วพวกเราก็รับหมดแหละ
성대한 명 절에 참여 함으로써
ยังไงซะก็เป็นถึงเทศกาลที่
복을 빌려 는 것이기도 하니 까.
แสนจะยิ่งใหญ่ การที่ได้มีส่วนร่วมสักหน่อยก็น่าจะพอใจให้ได้โชคลาภบ้างล่ะนะ
됐다.
เอาล่ะ
너희도 해등절에 놀 러 온 거지?
พวกเธอ มาเที่ยวเทศกาล
더 이상 시간 뺏지 않을 게.
Lantern Rite กันใช่ไหม ฉันไม่รบกวนพวกเธอแล้วล่ะ
다음에도 소등을 만들고 싶다 면 언제든 찾아와.
ถ้าวันหลังอยากทำโคมไฟอีกแล้วก็มาหาฉันได้เลยนะ
해등절 재밌게 즐기렴.
สุขสันต์ วัน Lantern Rite นะ เที่ยวให้สนุกละกัน โอ้อยากปัดเป็นกลางคืนตลอดเลยอะ เลิศเหมือนกันนะเนี่ย ไปรายงานให้นางคนนี้รู้
어때? 경명 씨는 만나봤어?
เป็นยังไงบ้าง ได้เจอไหม
<laughs>
เจอแล้ว เขาสอนพวกเราทำโคมไฟด้วยนะ
나 도 배 왔지. <laughs> 복잡 해서 다 까먹었지 만.
ถึงจะซับซ้อนจนทำอะไรไม่ได้สักอย่างก็เถอะ
괜찮아.
ไม่เป็นไร
잘 모르겠으면 경명 씨한 테 또 가서 물 어보 면 되 지.
ถ้าจำไม่ได้แล้วก็ไปถามวิธีการสร้างโคมเธอได้ทุกเมื่อเลย
자, 나는 일하 러 가봐야겠 어.
เอาล่ะ ฉันจะต้องไปทำงานต่อแล้วสุขสันต์วัน Lantern Rite นะ
너 희도 해 등절 재 밌 게 보내.
อ้าว เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ เรื่องราวของเทศกาลเริ่มต้นขึ้น เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับ quest ของโคมไฟใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราปรับเป็นกลางคืนดีกว่า จะได้ดูแบบสวยๆ นี่ นี่ไงไอ้ยักษ์นี่มันยังไม่เสร็จนะคะ มันเหลือเขา โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับ quest พิธีกรรมเทศกาล Lantern Rite นะคะ ลอยโคมไฟนั่นเอง อุ้ยดีเนาะแบบเรื่องราวมันมีแบบใส่วัฒนธรรมลงไปในเกมเนาะดีมาก สวยมากดูสิก็สวยเลย โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากไปดื่มด่ำกับเนื้อหาของ quest นะคะ ก็สามารถมาทำกันได้นะคะ quest อัปเดตแล้วเนาะสำหรับ quest วันนี้ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง AjumMA Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมตามไปกดติดตามกันที่แฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบหรือว่ามีคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันที่ใต้ล่างคลิปได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง